สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยไม่หลุดสวัสดีครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรายการ
แอดไว้
กอบอ EP ที่
ใช่
4 ลืม EP
ถ่ายเพลิน
<laughs> นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับพี่โจนั่นเองครับผม
ครับผม
แล้วก็มีน้องเขาเรียกว่าน้อง training คนไหน
training คนใหม่
ครับ
ใหม่กิ๊กเลย
ใหม่กิ๊กเลยนะครับผมที่เราพร้อมที่จะเอามานวด
ใช่เอามา
ตีศอกนะฮะซึ่ง EP ที่แล้วน้องปอไม่แบบว่าไม่ได้เลยนะครับผมต้องบอกว่า
ส่ง ไม่ดี
หน้ามุ้ยเลยนะถ้าใครดู end credit จะรู้นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะปั้นน้องคนนี้ให้เป็น pro player เลย
ต้องบอกว่าสู่ดาวเด่นนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่ มา1 2 3ปุ๊บ
เฮ้ยมาแล้ว ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเนื้อทองนะคะ
มันต้องบอกน้องออกมาค่อนข้างสักพักแล้วแหละใน TikTok วันนี้จะไปอยู่เลยนะวันนี้ไปอยู่ในงานคอนเสิร์ตเลย
ใช่ โอ้ยคลิปเดียว
อ๋อ NCT
นะ
นี่
มาวันนี้พี่โจ้เอาเกมอะไรมา
Counter Strike
นี่ ภาค 2แล้วป่ะนะครับผมซึ่งเนื้อทองไม่น่ามีประวัติเคยเล่นมาก่อน
Counter Strike 2 ใช่
ไม่เคย
ต้องบอกว่าน้องไม่น่าจะเกิดทันด้วยซ้ำกับเกมนี้นะฮะแล้วถ้าเป็นยุคพี่ก็คือ Counter Strike 1.6
เห็นป่าราบเลย เห็นกันป่าราบ
ถ้าเป็นช่วงมัธยมที่เราเล่นอยู่ในห้องคอมอ่ะ
มันจะมี Counter Online ใช่ไหมแล้วเป็น Counter อะไรอีกนะ
Half-Life ไม่ใช่
มี Half-Life ด้วย Half-Life อะไรคล้ายๆกัน
Half-Life นั่นแหละ
เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ Counter Global Offensive
แล้วก็มาเป็น 2 แล้วต้องบอกว่าเนื้อทองเคยเล่นเกมไหมครับ
CSGO นั่นเองตอนนี้มาเป็น
เคยเล่นเป็นแบบ mobile ไม่เคยเล่น
mobile
mobile เกมอะไร PUBG
เกม mobile PUBG ROV
เอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ดูไว้นะคุณดูไว้นะน้องปอคุณดูไว้นะครับคนนี้สะบัดแบบ ไง
มีแวว
ดูเกมที่เขาเล่นกับเกมที่กูเล่นด้วยพี่
โอ้
เฮ้ยมาแล้วยิง มันโดมอยู่ยิงเพื่อนทำไม
โทษ
โอ้ข้ออ้างไม่ได้
มาดีกว่าครับผมเดี๋ยวให้เนื้อทองครับผมไปเข้าสู่โหมดฝึกสอนของพี่โจดีกว่าครับ
ไปเลย Counter Strike บังคับง่ายๆง่ายนะ
อืม
มือขวาเนี่ยเราจะจับเมาส์เพื่อเอาไว้เล็งเป้าต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องการจับคีย์บอร์ดเนี่ยปกติเนี่ยคีย์บอร์ดจะวางอย่างนี้เนาะ
อืม
เวลาเล่นก็จะเล่นแบบประมาณนี้ position เราก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็น pro player คีย์บอร์ดก็อยู่อย่างนี้ ถ้า pro player แบบสุดๆคีย์บอร์ดอยู่อย่างนี้
เห็นสุดกว่านั้น
อ๋อ วางไว้บนนี้แล้วก็เล่น นี่ก็วางอย่างนี้นี่ pro player เล่นอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่ฮะ W A S D บังคับทิศทาง W เดินหน้า A ซ้าย B ขวา S ถอยหลัง
เออมีคอนเซ็ปต์
แล้วก็กด
มีคอนเซ็ปต์ไหมเนี่ย
ห้ามเอามือจับ
ถ้าผมอยู่กับ
ไม่ใช่สอนไงสอน
เลย
ห้ามเลยให้บอกอย่างเดียว
ห้าม
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคโอเคโอเคอ่ะ W A S D เอานิ้ววางไว้เอานิ้ววางไว้
เอาเลยนะ
W A S D
แล้ว DS มันจะใช้นิ้วไหนอะ
ก็ W ไง
ก็เปลี่ยนจากการ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละขึ้นลงขึ้นลงง่ายๆซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ นี่ ลองลั่นลองไล่ดี
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร warm ในการเดินก่อนกระโดดคือ
อ๋อโอเค
space bar
สเปดอ้าวอ๋อ
เฮ้ยนิ้วโป้งนิ้วโป้งนะเห็นไหมมันจะอยู่ใน position ของมันพอดี
โอเคโอเคอะ
มันจะมีแบบย่องเดินช้ามีนั่งลงนั่งลงเนี่ยกด control จะใช้นิ้วก้อยได้ไหม
นั่งลงกด
นิ้วก้อย
นี่เหรอ อ๋อโอเค
ได้ นะ คือการนั่งลงในเกมเคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นหลักสูตรขั้นพื้นฐานคือมันจะทำให้ปืนนิ่งขึ้น ในการนั่ง
โอเค
ไม่อยากสอนโค้ดอ่ะกด shift ก็ได้เหมือนกันนะ
กด shift มัน
อ๋อ
มันย่องย่องไงมัน
เดินมันย่องไง
ก็สเปรย์ได้อยู่
แน่ อ่ะโอเค
โอเค
ยิงเลยยิงเลยเนี่ยยิงกระบอกเลย
ยิงอะยิงเลยยิงยิงกระบอดยิงอะยิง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 เฮ้ยมาตรงมายิงยิง ปกตินะเกมพวกนี้ยิงที่หัวนัดเดียวมันจะตายเลย
เอา
เออนี่
อ่ะโอเคเวลาซื้อกดตัว B
กดตัว B
นะเกิดมากดตัว B แล้วเลือกปืนได้เลยเอาปืนอะไร
หนูรู้จักปืนอะไรบ้างในชีวิตนี้
อ่ะมีปืนพก
ลูก
มีปืน
อันลูกซอง
ลูกซองมีเป็น
โอเค
SMG ปืนกลเบาแล้วมีปืนกลหนัก
อ่า อ้าว
อ้าว
หมดเวลาในการซื้อ ไม่เป็นไรใช้ปืนพกไปก่อน
โอเคโอเค
หันจอก็ใช้เมาส์ปกติ
เรายิงไก่ได้ไหม
ได้เฮ้ย จริงๆทุกคนเป็นทุกคน เป็นทุกคนนะซูมได้ต้องเป็นอีกปืนหนึ่งเฮ้ย
อดใจไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่จะยิงคน
อดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหวเดินไปหา
มันมีนี่ไง
นั่นน่ะคน
ตุ๊บ
ยิง
โอ้โหไม่มี recoil เฮ้ยโดน
เรื่องว่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มีแววมีแวว
เวลาจะเปลี่ยนกระสุนกดตัว R ยิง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 เฮ้ย เฮ้ยนี่ดูทรง
โอเค
มาแล้วนะมาแล้วนะ
นี่
มาแล้ว
มาแล้วยิงยิงยิงเฮ้ยโอ้ยเข้าหัว เฮ้ยมาดูใกล้ๆเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูคุณปอคุณดู คุณดูคุณดู วิธีการยิงแบบ ยิงทีนัดอย่างเช่นกดทีละ1
เฮ้ยเน้นหัวว่ะ
1 2 3 1 2 3ลองใช้ดู
เอาตัว
เอายิงเอ้ยไม่โดนถึงเวลาเล่นจริงแล้วลงสนามจริงกติกาคือเราจะยิงให้ได้2ตัวกับคนจริงๆใน2เกม เดินเดินยิงยิงโอ้ยยังไงหาคนเฮ้ยยิงอะไรหนูยิงอะไรลูก
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย
ทางขวาทางขวา
อุ้ย
โอ้ย
ไก่
ไกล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 
ไม่ไหว
เฮ้ย เอาจนได้ โดนตรงไปตรงไปมาแล้วยิงยิงได้ด้วย ของแท้อีกตัวเดียวให้ดูเอ้ย เกิดแล้วมันเราเกิดเรายิงเรายิงเรายิงเปลี่ยนสีปุ๊บยิงเลยหัวเอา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 หัวยิงยิงเอ้ยสองตัวเรียบร้อย เรียบร้อย
อย่างนี้วะ
เอาอย่างนี้ special ยิงไปสัก5ตัว5ตัวโอ้ย3ตัวแล้วเราเดินเข้าหามันมาแล้วเอายิงยิงไป4ตัวปอดูไว้ปอ
นี่ไง
ซ้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหพูดดิก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่
มาแล้วมาแล้วนะประตูเฮ้ยเฮ้ยได้6แล้ว
มันยังมีบอก
นั่นโผล่มาแล้วยิงยิงยิงเรียบร้อย7ตัว7ตัวแล้ว7ตัวแล้ว ยิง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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย8แล้วโอ้โหโอ้โหนี่ฮะกดสกอร์ด่วนปราบเขาให้8ตัวฮะคุณปอฮะ assist ไป1ฮะสำเร็จฮะเป็นไงโค้ชเก่ง
วันนั้นโค้ชผมไม่เก่งพอ
อ้าวโค้ชคุณกากเหรอ
โค้ชผมไม่เก่งพอ
ไล่ออกเราจะมาดูว่าฟรีสไตล์แบบไม่บังคับเนี่ยเนื้อทองจะได้กี่ตัวโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว1ตัวเข้าหัวอีกแล้วตั้งสติลูกมายิงยิงโอ้ยประตูล้วนๆเลยหรูโอ้ยเห็นไหมกระสุนมันไม่เป็นทางเอ้ยนี่ไงไม่
อุ้ย
ไม่ต้องย่อ
เป็นไร นี่ไม่ยอม
โอ๊ย เอา
ลาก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 โอ้ยเดินไปเดินไปเดินไปยิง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 ลากลากขวา โอ้ลากหมดแล้วลูกเสียกระสุน
ไหนอะ
โอ้ยต้องบอกว่า
สุดยอด
เก่งกว่าปอเยอะเลย
เดี๋ยวร้องไห้เนี่ยเดี๋ยวร้องไห้ละ
แต่เขาก็อ้างอีกโค้ชเขาไม่ได้ประสิทธิภาพ
เฮ้ยมีประสิทธิภาพ
แก้มือไหมเดี๋ยวพี่เป็นโค้ชให้รอบหน้า เกมอะไร เอเปกเหมือนเดิม
เอาดิ
เฮ้ย
อ่ะนะครับต้องบอกว่าน้องเนื้อทำได้ดีมากครับผมนี่ต้องถามโค้ชเนี่ยโค้ชยังไงฮะ
เป็นไงต้องบอกว่าบอกเขาทีเดียวคือเขาสวมจิตวิญญาณเลยเป็นแบบ simple
อุ้ย
นักแข่งระดับโลกเลยแบบลากเข้าหัวเข้าหัว
อุ้ย เป็นไงฮะเล่นยากไหม
ยาก
ยากเลยเหรอเขาจะ
ยากแต่ว่าด้วยความที่เรามี skill อยู่แล้ว
เอ้ย
เอ้ย
คือคนมันเก่งอะแบบว่าเล่นอะไรใหม่ๆมันก็เก่ง
ก็สำหรับใครนะครับที่เป็น FC รายการนี้ผมก็เตรียมติดตามได้เลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะมีของมาแจกอีกแล้ว
ใช่ อะไรนะเมื่อกี้เพื่อน
สักพัก
แล้วก็อย่าลืมนะใครที่อยากให้เราเอาเกมอะไรมาเล่นมาสอนก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าเฮ้ยพี่เอาเกมนี้มาสอนน้องคนนี้เล่นดู
หรือว่าให้พี่คนไหนจับคู่คนไหนก็ได้เหมือนกัน
จะได้เอาเกมมาสอนดู
ถูกใช่
ใช่ อยากให้เจอใครคู่ใครเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ EP นี้นะผมก็บอกว่าสนุกมากครับผมใครที่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะหรือใครที่เข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยก็กดติดตามได้เหมือนกันนะผมแล้วเตรียมตัวเจอกันได้เลยนะผมใน
ครับผม
EP หน้าครับผมตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนึกถึงไอที
นึกถึงแอดไว้
จำหน่ายและซ่อม
ครบจบ
ในที่เดียว
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วไม่เต็มตัวไม่มีเสียงเลย
เอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่
ชอบอ่ะ
เมื่อกี้
ชอบความชอบ
ยืนตรงนั้นอะงับอยู่งับงับงับ
เอาใหม่เอาใหม่
ชอบ
แล้วไม่หลักอยู่นี่เลยเสียงไม่ออก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชอบความแบบเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ นึกถึงไอทีนึกแอดไว้ครบจบที่เดียวมา
อ่ะมา3 2 1ส้มนึกถึงไอที
นึกถึงอันไว้จำหน่าย
นึกถึงแอดไว้
จำได้แล้วส้ม
และซ่อมครบจบเลย
เอาจริงจังได้ปะจำหน่ายและซ่อมครบจบที่เดียว